ทีวีสีสู้ไอ้คู่นี้ไม่ได้
เออใช่
ความเรามันเด้งตีนะ
คู่ไหนอะ
ฟ้ากำลังฝนหลวงอะ
ความเราผลหลวงอ่ะ
มวยเข่าตีเดือด
ดูเดือดประวัติการ
เออ
มวยทีวีสีว่าดูเดือดอู้สู้ฝนหลวงฟ้าคำรามในต่อในอ่ะไอ้เกาะเป้งเกาะกันเลยอ่ะ
ไอ้ตั้งแต่ยกแรกเลย
ฟ้าคำรามมันเด้ง
ใส่กันแต่ตรงแรกนั้น
นี่
อ่ะ
ฟ้าคำรามมันเด้งเด้งเด้งฝนหลวงมันแทงตรงนะไอ้ใหม่มันแทงตรง
อืม
ตีตีแต่ฟ้า ฟ้าคำรามเด้งเด้งเด้งกับแทงตรงอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยมันตีไอ้นี่ก็เด้งไอ้นี่ก็แทงตรงอ่ะโอ้โหห้ายก
เข่าทั้งคู่เข่าทั้งคู่นะ
แต่ก็ดูมวยมาครูยังบอกเลยคู่เนี้ยดูเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม ดูเดือดสุดอะใช่ใช่เออ
ไอ้อย่างมวยทีวีสีโอ้ย
ไอไอไอฟ้ากำรามต่อยกับเรา
แล้วอย่างไอ้เนี่ยดูเดือดเขาบอกว่าอะไร อะไรสิทธิ์มนชัยไอ้ที่แรกหมัดแกไอ้ไอ้ไอ้ปากรณ์อะ
อ๋อพรพรเสน่ห์
แลกอย่างเงี้ยอิ๋ว
มีมีดูเดือดอันนี้ดิ
มันบอกคู่ดูเดือดไม่ดูเดือด
ไอไอไพโรจน์น้อยกับพงศิริที่ต่อยกันเออโอเคอันนี้
ไอ้ไพโรจน์น้อยก็เออโอเค
ดูเดือดจริงอันนี้ดูเดือดจริง
ไอ้นั่นมันแทงมันเตะไอ้นี่เดินต่อย
ที่ที่มาต่อยนำพลใช่ไหม
เออ
ต่อยกับไอไอแขกอ่ะอืม
เนี่ย
อันนี้ดูเดือดดูเดือด
ดูเดือดที่สุดเลยก็มีเอ่อเนี่ยฝนหลวงกับฟ้าคำรามเนี่ย
เป็นถ้า เออที่ถ้าถ้าเราจำจำจำ
ผมดูมวยมา
ประมาณปีไหนตอนนั้นอ่ะที่ต่อยกันที่ว่าดุเดือด
อยู่ใช่ไหม โอ้
ก็รายการเดียวกับเราเราก็ต่อยนะพวก
มันมันแต่สองสี่สองห้ามั้ง
เออสองสี่สองสามสองสี่เนี่ย
สองเออประมาณนี้เลย
ผมก็ต่อยโหมันตีกัน แล้วลองลงมาก็ สิงห์ทองกับใจเพชรฉวีวง
เราจะ
เดิมพันกันข้างละห้าแสนตอนนั้น โอ้ยตีนซ้ายกับตีนขวาแรกกันนะ
พวกพวกนี้มันรุ่นเดียวกันเนี่ยว่ามันเกิดห้าร้อยด้วยกัน
ใครไอ้สิงห์แดงอะนะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นเออสิงห์ทองกับ
ไอ้สิงห์ทองอะนะ กับพี่เล็กอะ
สิงห์รองสิงห์ทองกับไอ้
ใจเพชร
เออใจเพชรเออ
พี่เล็ก พี่เล็ก
ถ้าถ้าเราจำไม่ผิดนะพวกนี้รุ่นเดียวกัน ห้าร้อยด้วยกัน
อืม
ไม่มีเก้าเก้าพวกนี้ไม่
โอ้แล้วมันตีนซ้ายกับตีนขวาแล้วเดิมพันข้างละห้าแสนมาลากไปโอ้โห
นี่ก็ คู่คู่นี้ก็คือแลกแลกแข้งกัน
โอ้ตีนมวยตีนซ้ายกับตีนขวาไงไอ้สิงห์ทองมันมวยซ้ายนะเออพี่เล็กเขามวยขวาเขาอย่างเงี้ย
ถ้าเราจำพศ ซ้ายเออ พี่เล็กมือขวาเออ ไอ้ไอ้ใจเพชรศรีวงศ์นะ
แต่สิงห์ อ่าพี่เล็ก และแต่สิงห์ทองมันเสียแชมป์แชมป์ให้ผมนะ
อืม
แล้วมันชิงร้อยสิบห้ากับไอ้มามันก็โดยมาเตะนิ่มเลย
เออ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 ใช่ใช่ไอ้มาเตะสิงห์ทอง
มันมันได้แชมป์ไฟเวทจากมัน
ไอ้ไอ้ไอ้มาเตะสิงห์ทองนี่
ต่อยกับผมโอ้มากระโซซานทาซานเพียงเต็มเวทีผมคิดว่าไม่ได้แชมป์แน่กูเขาไล่มันลงแน่มันเตะมาผมตั้งติดมันเลยอ่ะ
อืมอืม
เออ
มันมวยซ้ายมวยซ้ายมันเตะซ้ายเตะซ้ายตีซ้ายนั่นนะเออ
มันซ้ายเออแล้วมันตีนซ้าย เตะมาผมเก็บอยู่หมดไง
มันตีซ้ายไปไอ้แดงอะ
เออ
ลักษณะเดียวกันเนี่ยแต่แดงไอ้แดงมันเตะหนักกว่า
แต่สิงห์ทองมันมีมันมีเตะซ้ายตีต่อยมีศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบมันน่ะมีแทงซ้ายมีอะไร
เออจิ้มซ้ายเออเออเออใช่ใช่อืม มวยโคราชเนี่ยพวกนี้
เออเนี่ยต่างกันเรื่องมวยก็ไม่เคยเจอมันนะ
ปูไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
แม่งอยู่หรือเปล่าตายเปล่าไม่รู้
ยังยังยังเพราะว่าไอ้งบไอ้ธนูศึกประสบชัยมันบอกมันมาขับแท็กซี่มันมามีแท็กซี่อยู่ในเทพนี่แหละ
ยังไม่ตาย เออ
ไอ้ธนูศึกประสบชัยมันบอก
เออรู้รู้รู้
มันมาคู่กันก่อนเนี้ยนะ
มาจำได้จำได้หมดเลยพวกนี้รุ่นเนี้ยแม้แต่นี่ไอ้มาดไอ้มาดสามารถสามีเลย
ไอ้มา
ตัวใหญ่
ไอ้ไอ้มาอายุมันไม่เยอะนะมันใหญ่แต่ตัว
โอ้ย อันนี้ศูนย์สอง
ใคร
ถามฉันเนี่ย
ไอ้ไอ้สามารถประสานมิตรอะไรเออ
เออศูนย์สองไอ้รักแท้พลังศูนย์สองหมดเลยพวกเนี้ย
ไอ้ไอ้มาเนี่ยมัน สามารถประสานเนี่ยมันน้องหรือพี่ไอเมโทประสานมิตรเนี่ย
ไม่รู้มันเกิดศูนย์สองเหรอ
ไอ มันเป็นพี่หรือน้องไอเมโทอ่ะ ไอเมโทมวยเข่าสูงกัน
เมโท
เมโทประสานมิตรอ่ะ
บริ
มันพี่หรือน้องไอสามารถไม่รู้มันมีพี่น้องนะ
น้องเปล่าไม่รู้นะน้องเปล่าเหรอแต่สามารถมันเกิดศูนย์สองนะ
เออ
มีไอ้ตัวนี้ตัวไอ้รักแท้พลัง
รักชัย
ศูนย์สอง
หมัดหลักนะ
เออไอ้รักไอ้สำรวยมงสนเนี่ยที่ต่อยตะกนบางเล่นเออ
รักชัยนะ เออ เออ
ไอ้ยิ่งไอ้เต๋าไอ้ไอ้เต๋าไอ้เต๋าไอ้นครสวรรค์ทุกวันศูนย์สี่อันเนี้ย
ใคร
ไอ้ไอ้นครสวรรค์ไอ้นครสวรรค์ซึ่ง
ไอ้เต่าตายแล้วไม่
เออตายแล้วตายมา
โดนโดน
ส่วนมีสังกวัน
สิบเอก สิบเอกประสาทเจริญสุขอ่ะ
เมืองเทพ เกียรติเมืองเทพยิงเลยเกียรติเมืองเทพ
ไม่ใช่
สามย่านประแสเขาซ้อมอยู่กับน้าหนองนะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
เออนั่นเขารุ่นพี่นะ
อืม
รุ่นพวกสอนนักรบเกียรติวายุภักษ์นะ
อืมอืม นั้นรุ่นก่อนรุ่นก่อน
เออเมื่อก่อนเขาสามพี่น้องไง
เรามาทัน
เมืองแกงสามย่านประแสสิงห์สอนทอง
เรามาทันบนนี้แหละทันพวกไอ้สิงห์ดำลุงหนองบัวพวกไอ้เกณฑ์รบเมืองสุรินทร์ขวัญใจเมืองสุรินทร์น่ะ
เออ ไอไอพานกรุงน้อยวังชมพูด้วยป่ะ
ใครนะ
พานกรุงน้อยอ่ะ
ผ่านคุณน้อยได้ยินชื่ออยู่แต่มันช่วงนั้น
เมื่อเขาซ้อมอยู่เมืองสุรินทร์เนี่ย
เออไอ้ตัวไหนมัน
มวยเพชรบูรณ์พานกรุงน้อยวังชมพู
เออไม่สมคิดน้อยเพชรเจริญพวกอะไรเนี่ย
สมคิดน้อยพุทธเจริญเออ
เออไอ้ตอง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 รุ่นศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เหรอ อืม
ไอ้พรชนะเพชรเจริญไอ้พรพนงเพชรเจริญการละเวกเพชรเจริญมันต่อยสากลพวกนี้นะอ่า
พรชนะเออ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ
ในลูกก็มีอยู่
แล้วไอ้บันดีล่ะ
ไอ้พันดีไอ้พันดีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
บันดี ศูนย์หนึ่ง
อืม
อ๋อ
อืม
ฮะเย็ดมากโอ้โหด่า
มันโดนมาแล้ว
งานศพมีรายการต่อยก็บอกขอกลับไปบ้านไปงานศพมาแยกแม่มึงไปแล้วพ่อมึงฟื้นเหรอโอ้ยเฉยๆอ่ะ
อืม
ผมมาขำไอ้เยี่ยมมึงอะไรของมึงเนี่ย
อ่าสุชาติเคยอยู่กับแก
นี่เนี่ย
อยู่เออผมอยู่กับไอ้ม่านตั้งแต่เด็กอ่ะสองปีอ่ะ
อ่า
อืม
ผมอยู่สิทธิ์เซยอ่ะก็อยู่กับพวกบางรอบพี่พี่นันนี่ไง
ก็ อ๋อ
ไอ้ติ๋มเก่งกล้าเนี่ยผมอยู่กันอยู่ด้วยกันเออ
เอ่ออยู่
แสดงว่าค่าตัวนี่ค่ายครูดีที่สุดเลย
ตั้งแต่เด็ก เออครูดีที่สุดเลย
ดีที่สุดดีที่สุดแล้ว
ไหมวะ
แล้วแกบอกหมดนะไอ้ชาติ
ไอ้พวกไอ้ พวกไอ้เชียนพวกไอ้เชียน
อย่างไอ้อย่างไอ้มาต่อยกับสมิงหนุ่มประเด็จศึก
เออเออ
อะไรพวกเนี้ยมันมาได้แสนห้านะ
อืม
ครอบครัวบอกเลยมาเลยมันอยู่ว่ามาค่าตัวเลยแต่เราก็รู้เราก็ไม่ไปไหนกันเราว่าเดี๋ยวครูช้าเดี๋ยวครูต้องเรียกมาค่าตัวสมมติว่าต่อยวันศุกร์
อืม
ว่าต่อยวันศุกร์นะ วันอังคารครูเข้ามาเอาตังค์นะมาเล่นมวย
ศุกร์ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
แล้ววันพุธเช้าน่ะครูก็จะเรียก
เออ อ่า อ่ารู้รู้รู้
เราก็รู้ถ้าต่อยวันศุกร์นู่นวันอังคารวันพุธหนึ่ง
เออเออศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเออ
เช้าก็จะ ถ้าต่อยวันต่อยวันวันอังคารวันศุกร์วันเสาร์นู่นมันจะได้ค่าตัวเช้า ก็หลายวันนะเออ
ก็กี่วันเองก็กี่วันเอง
เราของพี่ลั่นจังเว้ย
บ่มีรู้สิทธิ์รู้จะว่าเอา
บ่จักมือยังสิได้นี่นะคือว่าต่อยแล้ว
แล้วครูแก
มันก็บ่แน่แหละบางเทื่อเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์
แล้ว นี่แล้วครูครูครูแกแจงเลยนะเออเขาให้มึงแสนแต่เรารู้ไงเพราะผู้ชายมันบอกแล้วไอ้จ้ามึงยืมซื้อแสนนึงตลอดนะ
อาทิตย์กว่า อืม
เออ เราครูเขาจ่ายไอ้ชาติอ้าวของมึงให้แสนหนึ่งนะอ่ะคนละครึ่งคนละห้าหมื่นกับครูนะ
อ่า
จริงๆเฮ้ยมึงพอใช้ป่ะไอ้ชาติมึง มึงเอาไปสี่หมื่นนะครูมาหกนะครับนะครับไม่เป็นไรครู ก็อย่างเงี้ย ยายมาดมันต่อยต่อยไอ้ต่อยเท่าไหร่สามแสนสองสามแสน
มันก็ มันก็โอเคอะมันรู้มันได้อะ
อะไอ้มาด ไอ้มาดของมึงได้เท่านี้นะต่อยไอ้ต่อยนะอ้าวเอาของมึงไปแสนแสนเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ย
อืม
เออเขาเขาบอกหมดไง บางบางคนแม่งไม่บอกอยู่นะค่ายนะ
มันมีบอกไง พวกเรา ที่ไม่รู้เรื่องเขานี่ครับ
เออต่างอย่าง
ไม่มีสิทธิ์รู้เลยไงผม
เรื่องบาปบุญเราอยู่กับครูครูแกแกไม่มีไม่มีจุกติกเรื่องเงินถ้าแกไม่พอใช้แกก็บอกเรานะชาติมึงต้องการใช้เงินบอกว่า
อ่า อ่า
เอาครูใช้ยังไงเออไม่ไม่ครูเอามึงเอาไปหมื่นนะแต่ครูมาเก้าหมื่นอย่างเงี้ย
อ่ะอย่า อ่ะอย่างถ้าจะออกรถอ่ะ
ฮะ
ที่ว่าออกรถอะไรเมื่อกี้
เออวันนั้นเราก็บอกว่าผม ผมต่อยไอ้ศักดิ์มงคล
อ๋อไอ้มงไอ้
นะ ไอ้มงอะต่อยไอ้มง
เออมง
ต่อยไอ้มงนอกยกสามบอกครู
ยกสองเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวผมจะ ครู
โอ้ยยกสามเหรอ
ครูผมผมจะไปออกรถอะ ตังค์แม่งไม่พอไปออก
มันต่อยมัน
เออเออเอามึงเอาไปเก้านะใช่นะเดี๋ยวครูเอามา
เรา เราต่อยมันนอกยกสองเลยใช่ใช่
ที่เตะผมเตะขาต่อย
ก็เนี่ยมีมีมี
มันทิ้งตัวมันไม่สู้
ไม่สู้
มันเตะมาผมตั้งมันมันทำเนี่ย
มันเด็กเอ๋มัน
กระดูกมันนิ่มเออตัวมันโตกระดูกมันนิ่ม
เด็กมันเด็กเด็กมากอ่ะ
เราเราเตะไปมันเราไม่เจ็บไงมันเจ็บ
อะไรวิชาติสูงสุดได้แหละค่าตัว
แสนสอง ข้ามฟากนะไปต่อยพันมงคลต่อยสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมข้ามไปต่อยของยิเสยที่ลามเนิน
แค่นั้นเอง
อืม
ถ้าต่อยมาส่งก็ยืนพื้นแสนแสนถ้าข้ามฟากไปก็แสนสองแสนสามเนี่ย เอ้ยต่อยเยอะสุดต่อยกับไอ้พัดนี่แหละสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรม
อืมอืม
แสนสาม
อืม
แล้วต่อยหน้าลานแสนหนึ่งมั้งที่ไปต่อยลามเนินอ่ะ
อืม
ที่ผมแพ้ที่ลามเนินแพ้คุณนะ
อ่า
ครั้งหนึ่งครั้งสองนั่นน่ะ
อ่า
นะได้แสนหนึ่งต่อยเกียรติสิงห์น้อยอะไรอ่ะ แล้วต่อยพันมงคลก็แสนสอง
พี่ละพี่ล้านอะไรพี่ล้าน
หน้าลาน
เขาบอกว่าต่อยสูงสุดที่ไต่ต่อยไกลมาดเนี่ยนะ
สูงสุด
ที่ที่ไฟแรกอะสองสองแสน
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ สองแสนแล้วให้เราครึ่งไหม
อ๋อก็ได้เยอะแยะ
ก็ได้แสนหนึ่งบอกเบิกสามครั้ง เป็นเดือนน่ะ
แม่แม่มาเป็นก้อนเลยอะ
เป็นเดือนน่ะ
เบียร์หัวแตกนะ
ก็เป็นเดือนเราก็จะได้เงินหมดไงเบิกสามครั้งไงบอกแล้วไง
แล้วจังไดครบ
โอ้ย กูก็ขึ้นไม่ได้ครบเบิกตอนแรกได้หมื่นหนึ่ง
<laughs>
ตอนครั้งที่สองได้ ได้ได้ไอ้สามหมื่น
อ่า
ครั้งที่สามนะหกหมื่นก็นู่นนะเกือบเดือนนะ
แต่ละค่าย <laughs> แต่ละ
ยี่สิบกว่าวันนะ
มวยหมายก่อนแม่เขาบอกมีตังค์ไอ้
ค่ายบ่คือกันนะอ่า
ก็
เหี้ยมีนะ
ก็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 
อืม
ฉันถามเองว่าเดี๋ยวเองเองจะเก็บได้ไหมล่ะ
อืม
ถามที่ว่า เบี้ยวหัวแตกเนี่ยมัน ก็พอต่อยเชียนที่ออกซีดีเนี่ยว่านะ
อืม
ได้สองหมื่นที่ลาไปบวชลาไปบวชบวชศึกมาได้แปดวันนะที่พายให้ชกอ่ะ
อ่า
ลดหนักยี่แปดกิโล
อืม
ที่ไอ้ไอ้แข้งไอ้จับเราชั่วกรรมการบอกเฮ้ยอย่าตีกี่จับขอโทษขอโทษนะพี่ลานขอโทษนะขอโทษไอ้เหี้ยเราขอโทษนะพี่ลานไป
ไอ้เฮียแม่งต่อยไปก็ตุกติกอ่ะ
อืม
มันเตะไปมันก็แทงง่ามตูดเนี่ยน้องโคตรเจ็บเลยระหว่างนี่ก้นกบกับขาจับอ่ะมันแทง ทำความดอกมันแทงอ่ะ
มัน มันไอ้เรานี่ไม่ได้เตะเราแย็บ
อ่า
แย็บมันก็แทงสวนมาไง
อันนี้เราเตะขวาปั๊บมันแทงขึ้นตรงๆเลย
มันก็โดนจับเต็มๆเลยทั่ว
อ่า พอมันพอพอเวลามันแทงมาเราบังมันก็บอกมึงอย่าบังงี้ดิชาติ <laughs> อ่ะ เวลามึงแทงง่ามไข่กูได้กูแทงมากูกดหน้าขาไง แล้วมันมันเวลามันจะแทงเข่าซ้ายมันกระโดดขาหน้ากันนะนั่งนั่งนั่งหลอกไงมันยกขาหลอกแล้วมันก็แทงซ้ายเราก็กดเลยเอา
เออ แรงต่อยกันกี่ครั้งนะ
สาม
ไอเชียนนะ
เออชนะสองหนหลังแล้วผมมันก็แพ้ผมเสียได้แชมป์เบนตัมจากมัน
อ่า อ่าอ่า ต่อยสามชนะสองแพ้หนึ่ง
เออเสียแชมป์ไฟเวทให้มัน บวชมาเดือนหนึ่งที่แรกบวชเก้าวัน
อ๋อ อืม อ่า
พอบวชไปแล้วแม่งไม่มีเลิกศึกอีกครบเก้าวันเขาบอกไม่มีเลิกศึกอยู่แม่งยันเดือนหนึ่งอะ ลดน้ำหนักก็โอ้โห รวมหกสิบโลเลยมั้งมันต่อยห้าเบ็ดโลอะ
อ่าเออ
ลดจนไม่มีแรงอะแฝงไว้ลูกตุ่มเลย
ก็เนี่ยที่ไม่ต่อยกับมันไง
อืม
ต่อยไอ้เชียนต่อยไอ้หำเนี่ยมีแต่แปดกิโลแปดกิโลไอ้เหี้ยครับตายกูหกหกไฟ
เออ ไอไอหำอาวุธไม่แรงอะแต่มันติ๊งนั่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 ง
ไม่แรงมันจะไป มันไปกอดมันไปปล่อยไง
เออ อาวุธมันไม่แรงไอหำอะ
โตะแตะโตะแตะไม่มีรู้อะไรแรงหรอก
แล้วมันไม่กล้ามาคว้าคล้องแบบอย่างมันต่อยกับคุณมันคล้องโดนคล้องก็ต่อยผมแม่งไม่คล้องมันมันรัดเอวไอ้ล็อกไอ้ล็อกอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็ไม่ให้ใช้แล้วลูกนั้นน่ะไอ้ลูกไอ้อาราเบีย
ไม่ได้แล้วไม่ได้อืม
เออ มันว่ามามาคล้องผมงัดแล้วผมฮุกเลยไง มันก็ป้องร่อนเหมือนกันแล้วมันเลยไม่เอาเลยมันมารัดเอวเลย มันมันลงเอว
ก็มันกับมีแต่ปลายเหมือนแล้วว่าต่อยกับไอ้จันว่าอะไรไงอืม
โอ้ย เราเลิกสักก้นมาแล้ว
ไม่พวกเราไงมีแต่ปลายหมดแล้วไง
เออสามสิบกว่าแล้วอ่ะของมันก็สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดกำลังห้าวกันนะไอ้จงไอ้จันเนี่ยนะ
เออสามสิบกว่า เออยี่สิบกว่าเออ
เราปาไปกันแต่สามสามสามสี่กันแล้ว
ไอ ไอหำไอหำศูนย์เก้าไอไอไอจันมันหนึ่งศูนย์
แล้วจำได้ไหมที่เราไปพระรามเก้านะ
เออ
แก ไอ้มาดเรา ไอ้ตุ๊กไอ้วินุพรอะไรอะ เราไปหลายคนเลยที่มันเมามาแล้วก็บอกโอ้ยมวยแก่พวกนี้เหยื่อตีนเขาไอ้หมอปัจจุบันไหม
มี
เออไอ้มวยแก่พวกนี้เหยื่อตีนเขาเขาเมามา
มันมันมันไม่ไม่ใช่หรอกเราอย่าไปอย่าเหยียบเหยียบยามเขาอย่างนั้นไม่ได้หรอกอืม
เออไอ้เหี้ย ไอ้มามึงต่อยกับกูใหม่ไหมตอนเนี้ยมาเดิมพัน
อืม
มันไม่เอา
อืม
ตอนมึงห้าวกูปากันไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
กูไม่ได้ซ้อม
เออ แล้วผมไม่เคยปั้มนะต่อยมันผมก็ไม่ปั้ม
<laughs> ไม่พูดถึงว่า
มันมารัดเอวอย่างเดียวเลย
อย่างไอ้มาเลยถ้ามันซ้อมมันซ้อม
ผมเตะขาจะไม่เอาอยู่แล้ว
มันมันซ้อมปกติอะไรเงี้ยต่อยไอ้ต้อยอะไรไงถ้าตัวเท่ากันโถ่ไอ้ต้อยมันเตะไอ้ต่อยรอเป้า
เออ เดี๋ยวมาปฏิกิ่งเป็นลูกข่างนะ
อืม เราอะพูดคนแรกเลยบอกว่า ถ้าไอ้มาดอย่างไอ้ต้อยนี่พูดเราไม่ได้ดูถูกไอ้ต้อยนะ
เออ
ถ้าตัวสูงกว่านิดนึงหรืออะไรไงหรือตัวเท่ากันเนี่ยไอ้ไอ้มาล่อเป้าทำไมเตะล่อเป้าไปเหยียบหน้ากูเลยวะ
เออ
เอ้า
ยาวตัวมันสูงแขนขาวนะ
สู้ไม่ได้ โอ้โถ
ไอ้มาอยู่แค่หัวตรงนี้มันเอง
เออไอ้ไอ้ไอ้ต้อยอย่างเงี้ยมึงเอาอะไรไปสู้อ่ะ
อืม
ไม่ไม่เราพูดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพูดเอาใจหรือเอาใจนายหรือเอาใจมาแล้วนะ
อ่า
ถ้าตัวสูสีกันทุกคนนะ
ใช่มันสูงกว่ากันเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
โด ขนาดไหนสามารถประสานมิตรศึกหนองคายยังเสร็จมันหมดอ่ะ
เออ
ฉันนี่ไปดูทุกเที่ยวเลยนะ
อ่า
สนองให้ไปดูที่มวยเก่งต่อยอ่ะ
อืม
เพราะเรามาที่หลังเขาไงเมื่อก่อนนะ มาที่หลังแต่อายุอายุเราเยอะ
อืม
อายุมากแต่ว่าเรามาที่หลังเขาก็เขาต่อยกันลำลำเลยเรายังเป็นนักมวยโนเนมอยู่เลยหาช่วงนั้นน่ะ ทีนี้ดังพูดพูดไปได้ต่อยกับนายนะเห็นป่ะตอนนั้นน่ะ ชนะชนะชนะมาแล้วได้ต่อยกับพวกนายนะ
เมื่อก่อนเนี่ย นาลานเป็นมวยอะไรผมยังไม่รู้เมื่อก่อนมันไม่มีคลิปไม่มีอะไรดูนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เรารู้เพียงว่าเมืองสุรินทร์ต้องใส่มวยหมัดว่ะ ไอ้ไอ้หนุ่ยมันก็บอกต่อยเขาเขาต่อยต่อยแล้วไอ้เขาสำรานสั่งมันต่อยต่อยแล้วมันก็จะออกตีนอะไรเงี้ยชาติมันจะต่อยมันก็ตั้งแล้วมันก็ตั้งเสร็จอะไรเงี้ยไหมแล้วเราไม่เคยดูต่อยไง
ไม่มีสิทธิ์
พอเตะซ้ายไปโอ้โหแม่งละลานบังแล้วเขียวเลยแถวเนี้ย
ไม่มีสิทธิ์ดูมาก่อน
ใครใครแก้ให้ใครแก้ให้ต่อยกับหน้าลานใครแก้มวย
รู้มันแก่กันเองไงแหละมัน
ไม่ที่ว่าตอนซ้อมตอนอะไรใครแก้มวยให้พิชาติตอนนั้น
ก็เทรนเนอร์ไง
ใครอ่ะ
ไอ้หนุ่ยไง
อ่า
เตะเป้าไอ้สอนไอ้หนุ่ยอะไรเงี้ย
เอ้ยสอนไอ้สอนตายใช่ไหม
ตายแล้วเป็นมะเร็ง เพราะสมัยก่อนมันไม่มีคลิปดูใช่ไหมไม่มีโทรศัพท์นะ
ไอ้
ก็รู้แล้วก็ไม่เคยเห็นนาลานต่อยด้วยรู้ว่าสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์เมืองสุรินทร์ต้องเป็นมวยหมัดว่ะใช่ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยบอกผมเคยดูต่อยเขาต่อยแต่ต่อยหมัดเขาหนักนะอาจารย์มึงระวังนะหมัดเขาหนักเขาจะต่อยต่อยต่อยเขามุดปั๊บมึงเขาจะเตะเลย
ไม่ไอเรา เราเรามาทีหลัง
เออ
อย่างพี่มาที่ดังทีหลังมันนี่ไง
แล้วเราอุ้ยก็ไปชั่งน้ำหนักตอนเช้าโอ้โหตัวใหญ่มาก
ไอ้ยังมันก็ล่ำอย่างนี้เนาะดูตัวใหญ่เลย
เอาละ เออ เอาเราตัวนิ่ม ตอนต่อยกันครั้งแรกร้อยอะไรวะ ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดนี่แหละนะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละประมาณสิบเจ็ด
ที่ต่อยกันครั้งแรกอะ น้ำหนักอะร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดนี่แหละ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละประมาณนี้แหละ
ร้อยสิบเจ็ดเออ เตะนารานไม่จะเทือนเลยอะตัวใหญ่
ถ้าจำไม่ ถ้าจำไม่ผิดอะไรประมาณนี้แหละ
ต่อยครั้งแรกอะอืม แล้วก็มาต่อยทีลุมพินีก็ เตะไม่จะเทือนโอ้โหตัวใหญ่หาย แล้วนารานเขาบังเราก็รู้แล้วนารานเขาบังเนี่ยเราก็แก้มานะ เราเลยมาเปลี่ยนเป็นตีนขวาก็เตะขวานารานเขาตั้งอยู่ไงเราเอาไปใช้ตีนซ้ายก็ก็บังเนี่ยแกบังตรงเนี้ย โดนหัวเข่ามันโดนตรงนี้เขียวโอ้โหหมดเลยตีน
และและขาขาข้างขวานี่มันมันตั้งแต่โดนอะไรยังไง คือว่ามันไม่เบี้ยวอ่ะ
ฮะ ต่อยกับไอ้ดีด้า
ไม่ได้ไหนมึงมึง
ไอ้ดีด้าแชมป์ฝรั่งเศสนะ ต่อยที่อังกฤษ มันเตะเราเตะเราเราเตะซ้ายมันมันมันเตะเราล้มทั้งยืนแล้วมันเตะเนี่ยมันวิ่งเตะเราก็เตะซ้ายมันวิ่งเตะ ล้มทั้งยืนแล้วมันดังกึกเนี่ย
อืม
พอขึ้นมาโอ้โหแม่งแป๊บแป๊บเลยแล้วมันก็เจ็บตั้งแต่นั้นอ่ะ
อ่า
เออแล้วเวลาขึ้นกระไดนะ
อืม
ขึ้นกระไดแม่งโอ้โหถ้าปวดที่หายอะไรเงี้ย เออแล้วต่อยไอ้ดีด้าแล้วตัวแม่งใหญ่แม่งตั้งหกสิบหกสิบห้าเราเราไปหกสิบเอ็ด
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วเอาต่อยก็ต่อย แล้วตัวแม่งใหญ่ เตะแม่งขาดแล้วยกท้ายแม่งต่อย ต่อยป้องล่อนเลย เมาต่อยอ่ะ ตัวแม่งใหญ่ไอ้ดีด้าแชมป์ฝรั่งเศสอ่ะ
อ่า
อืมอัลฟาดีด้า มันชนะไอ้เด็กเกอร์ด้วย
ฉันฉันต่อยไก่แดงเว้ย
เราเตะซ้ายมันวิ่งกวาดเนี่ยขาขวาเนี่ย
ไอ้ชาติ
ฮะ
ฉันต่อยไก่แดงเว้ยสีแดงนะ
เออไอ้แดงไอ้แดงตายไปแล้วนี่
ไอ้แดง ไอ้แดงเนี่ยเอ็นเอ็นขาดมอไซค์ล้ม
เหรอ
มอไซค์ล้มไปไปแต่งเมียได้สามเดือนเนี่ยเมียเนี่ยเออสามเดือน เนี่ยกลับบ้านไปมอไซค์ล้ม
ไอ้แดงมันตีนซ้ายล้วนๆเลยนะ
ก็
เตะหนักนะ
แล้วมันเตะแรงโอ้
มา
เออเตะหนัก
มาเนี่ยขายังเจ็บอยู่ซ้อมต้องถอนไม่ได้อะ
เออ
ในการหาอะไรมาก่อนแม่งถอนไม่ได้ทั้งนั้นนะชิบหาย
แล้วต่อยมันแพ้หน้าแพ้มา
ก็จะก็จะชนะมันนะแม่งเตะขาจะลากแล้วชิบหาย
เขาบ่อยถอนเลยวะ
ต่อยต่อยหล่นนะ
หล่นนะเด็มันเตะขานะกูไม่บังเลยเว้ยโดนเลี้ยวรวมเต็มหนักกันหนักไอ้เหี้ยสะเทือน
โอ้มันเตะซ้ายเราดูมัน
แม่งไปหุบซ้ายปังหลับเลยชิบหายก็ดีใจ
นี่ดูมันเตะไอ้หลองอีโคงหักเลยอะ
ยกสาม เออไอ้รอไอ้ไอ้หลองเออ
ไอ้หลองไอ้เหี้ยแม่งรับอย่างเดียวไอ้สอนศิลป์นะนะ
เออ มันมันไม่ทัน
แล้วเราดูไอ้เหี้ยแล้วตัวแม่งใหญ่เว้ย
บังไม่ทันบังไม่ทัน
มันเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบหกมันได้แชมป์ใหญ่หรอแล้วก็มาต่อยกับเรา
เตะหนักพร้อมเตะเร็วพร้อม
เร็วอีกหนักอีกซ้ายทั้งดุนเลย
แล้วเราดวงดีอย่างเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เออ มันมวยซ้ายเราชอบต่อยกับมวยซ้ายตอนเนี้ยเห็นมันงึกงึกงึก
เออ
มันก็ เนี่ยแล้วมันเตะซ้ายนะไอ้เราก็ยกบังแล้วมันไม่เตะอ่ะมันก็เตะขาเรากดปากไว้โอ้โหน้ำแข็งมันฉีกกระดูกขาวแหงเงี้ย
เออ เออ
เรากดของเขาลงเนี่ยมันลงเตะขาเราเราแค่จะยกบังก็มันเตะขาเรากดลงเลย
เออ
กระดูกแม่งขาวแหงแล้วมันฉีกยาวเลือดไหลเต็มเลยมันเตะไม่ได้แล้วก็เนี่ย
เออ
มันเตะไปผมก็เปลี่ยนการเป็นมวยซ้ายมันเลยเออเราก็
เออ
เราก็เตะซ้ายแล้ว มัน มันอันนี้มันเอาไว้ยืนไง
เออ
ซ้ายมันมันกระดูกหน้าแข้งมันฉีกยาวขาวแหง
เออ ชนะ
ผมก็เตะซ้ายเตะซ้ายแม่งงง เออมันมวยซ้ายแล้วเราก็ขาดซ้ายเลยเตะมวยซ้ายมันเตะไม่ได้แล้ว
เออ อ่า
แล้วขวามันไว้ยืนอย่างเดียวมันเตะไม่เป็นไง
เออเออเออ
พอมันงึ้งงับผมก็เตะซ้ายเตะซ้ายอย่างเดียว
แม่งเตะ เตะซ้ายเตะแรงชิบหายฮะเลย
ทีแรกต่อยกันร้อยยี่สิบห้า
อืม
ต่อยกันร้อยยี่สิบห้าปอนด์มันเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบหก
เออใช่
ช่างกันนอกก่อนอ่ายี่ร้อยยี่สิบห้าเท่ากันเนี้ย
เออใช่ใช่ไปกินเชิมกินเพิ่ม
ไปกินเพิ่มเพราะเดี๋ยวถ้ามันโดนน็อกมาร้อยยี่สิบห้ามันโดนปลดแต่มันเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบหกไง
ใช่เข้าใจเข้าใจ
เออก็เอาไปกินเพิ่มกันมาเลย
อืม
พิกัดร้อยแต่ช่างนอกร้อยยี่สิบห้า
อืม
อ่า แล้ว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 ก็ต่อยกันเขาลงไปร้อยยี่สิบแปดเราไปกินเพิ่มมากัน
มันเป็นอย่างนั้น อ่ารู้รู้รู้เข้าใจ
เออ แต่ช่างนอกอะช่างนอกครับพิกัดกันร้อยยี่สิบห้าปอนด์
แต่น้องยกสามมึงอะ ไอ้พรศักดิ์น้อยยกสามไอ้สิงห์แดงยกสามช่างไอ้มังกรเขียวสิช่าง
แล้วคราวนี้
ยังรุ่นสามเอง
ผมชนะแล้วก็ได้อาชีพหมื่นห้านะ
อ่า
แต่นี้ก็ต่อยเสร็จอะได้ประมาณ ห้าหกวันนี่แหละ ครูก็ถามว่าไอ้ชาติไอ้พงให้ค่าตัวมึงยัง บอกให้แล้วครับนะเขาถามมันให้มึงอะไรสองพันครับ เท่าไหร่ดิสองพัน เออเราก็บอกสองพันเขาให้เราสองพันจริงๆอ่ะ
เออ
มึงรู้ไหมค่าตัวมึงเท่าไหร่เราก็บอกไม่รู้ครับค่าตัวมึงหมื่นห้ารู้ไหม เราให้เราสองพัน
เออ
แล้วได้อาชีพอีกอีกหมื่นห้า
เออ
ก็ ไม่ให้ผมหลึงอ่ะล่อไปหมดอ่ะ
เออ
เออพี่ชายผมพี่บงอ่ะ
เออ
เออตอนหลังครูเขาไม่ได้แล้วไอ้ห่า ค่าตัวเยี่ยมึงให้เด็กแค่นี้เลยเขาไปบอกฟ้องนรุน
อืม
เลยตอนหลังเลยเขาเอางี้ครูเอาไปเพราะเรากินนอนแกไม่ได้ออกอะไรนรุนออกทุกอย่างค่าบำรุงนะแบนนมอะไรนะ
อืม
ไวท็อปอะไรก่อนนะกินนะ
เออไว้ท็อปเออ
น้ำมันค่าน้ำมันก็เติมฟรีแล้วให้ค่าโรงแรมอะไรอีกนะ
อืม
เวลาเวลาผมไม่มาบริการแกไปเบิกนรุนนะค่าบำรุงอ่ะ แล้วแกล่อคนเดียวอ่ะ
อืม
แล้วตอนหลังครูเขาไปคุยนรุน แล้วให้นรุนเออนรุนเขาบอกเออไอ้พงเอาไปยี่ห้า ครูยี่ห้าแล้วเราห้าสิบใช่ไหม
อืม
ถ้าแกต่อยผมแกมาต่อยนี่แกได้มากอะผมอีกนะ
อืม
ค่าตัวเราอ่ะ
อ่า
เออแล้วตอนเราตอนเด็กๆนะ ผมอยู่กรุงเทพอยู่สิทธิ์เสสองปีอ่ะ
อืม
แล้ว พี่วัดเนี่ยกมลพลสิทธิ์เสอ่ะเมื่อก่อนเขาไปซ้อมอยู่พยัคฆ์อรุณไงแล้วเขาต่อย
อ่า
แล้วเขาก็กลับกรุงเทพเขาจะไปต่อยญี่ปุ่นแล้วเขามาบอกพี่เฮงสอนอ
อืม
เขาบอกเนี่ยเขา มีพี่น้องอยู่ครูแม่งโคตรเก่งเลยระดับประเทศอ่ะ
อืม
แต่ภาคตะวันออกไม่มีตัวต่อยแล้วล่ะแต่ตัวพี่เก่งกว่าเขาว่าอย่างนี้นะ
อืม อืม
เอ๊ะ
ตอนตอนแรกๆไง
เราก็ถามว่าต่อยชื่ออะไรเออตอนนั้นผมสามสิบสามสองสามสามสองสามเบ็ดสามสองโล
อืม อืม
แล้วบอกตัว
อืม
แล้วเออแล้วเขาก็
นั่นแหละ
มันจะปวดหน่อยคือว่า
บอกว่า ชื่อกองธรณี
สองไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่
เขายืมตัวมาเอามาอยู่สิทธิ์เสยใช่ไหม
หมูบ้างไงพันกันนะหมู
แล้วผมมาต่อยอ่ะ
อืม
สองปีอ่ะอยู่ที่สองปีกว่า
อืม
เดี๋ยวได้รักที่แพ้
อ๋อ เออ
ได้มาแปดพันแปดพันห้า
เออ
แกก็หาไว้ให้เราห้าร้อยแกก็บอกเนี่ยฝากธนาคารไว้แล้วก็เล่นแชร์ให้รอไปแปดพัน
เออสนุก
แล้วบอกว่ามีมีเยอะแล้ว
อืม
ตอนหลังก็เราน้ำหนักสามสิบห้าสามหกโลเนาะ ครูเขาบอกพงมาเอาไอ้ชาติไอ้ชายมากลับเลยเดี๋ยวโดนพวกเสยๆมันฮุบมาเดี๋ยวมาตีครับสมัยก่อนมันไม่มีพรบมวยเนาะ
เออ
เออ เขาเดี๋ยวพวกนั้นก็ฮุบไปเดี๋ยว เดี๋ยวตีเอาเราไปตีกาลามเนินเพราะเราอยู่เฮียเสยอยู่แล้วใช่ไหม ตึกมุมน้ำเงินอ่ะเออ
อย่าง อย่างเมื่อก่อนก็เข้าใจอยู่ว่า
ก็เออเราก็เอาเรากลับ
ถ้าเรา ที่อยู่ค่ายมวยเหมือนเราอยู่เงี้ย
เออ
ถ้าเราทะเลาะทะเลาะกับหัวหน้าคณะแล้วคือจบเลยนะ
ก็เรากลับมาเราอยู่เทียบสองปีกว่า
อืม
แล้วเราต่อยโอ้โห เดือนกว่าสองเดือนเราได้หลายพันนะเคยได้อย่างมากอ่ะแปดพันห้าเรายังจำได้เลยเดิมพันไกลลักที่แพร่นะข้างละแสนกว่าเดิมพันอ่ะ
ไม่ ไอายุคนั้นเนี่ย
เออ
ที่ที่พวกนายต่อยกันลักษณะนั้นที่อยู่ก็เซยนะเราพวกเรายังไม่มามั้ง
แล้วแล้วมันยังไงรู้ไหม แกก็บอกว่าเก็บเนี่ยฝากเล่นแชร์อะไรได้ไงไอ้เหี้ยสองปีกว่ากลับไปนาเกลือไปกลับไปอยู่กับครูนะตีตุ้มตอนหลังเขาพยักลุนเขามันเล็กค่ายเขาครูทำใหญ่กว่าก็มาซ้อมรวมกัน
อืม
สองปีกว่าถามพี่พงษ์แล้วเงินนะ แม่งล่อเราไม่มีสักหลึงนะดูดิ สองปีกว่าเนี่ย เป็นเงินต้องไม่รู้กี่หมื่นเราต่อยได้อะนะ
อ่า
แล้วเมื่อก่อนตอนต้นๆก็อย่างเงี้ยเราเออผลตอนเล็กๆนะ เนี่ยสองปีกว่าอยู่กรุงเทพอะเราไม่เคยได้ใช้ตังค์เลยนะแต่ล่อหมดแล้วมาต่อยได้แชมป์อะ
อ่า
ครั้งที่สองได้แชมป์มา ค่าตัวหมื่นห้ากูได้ไอ้ชาติไอ้พงมันให้ค่าตัวให้แล้วครับให้มึงอะไรสองพันกูถามเท่าไหร่เอ๊ะสองพันครับ
พี่ชายเราใช่ไหม
เออ
อืม
สองพันอะตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามสองบาท
อ่ารู้รู้รู้
สองพันมันก็เยอะสำหรับเราเลยไหมเป๊ปซี่ขวดละสามสลึง
เออเยอะดิ
เออ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวชามสองบาท
เออรถเมล์รถเมล์ในกรุงเทพมันสามสลึงอ่ะ
เออแล้วทองบาทตอนนั้นทองบาทละสามร้อยหรือสี่ร้อยนี่แหละ
ห้าสิบตังค์ ฮะ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
เราได้มาสองพันเราก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม
เออ
บาทสี่ร้อย
พอเรารู้ค่าตัวเราอ่ะโอ้ยไหม
ทอง
แกล่อไปเยอะวะ ให้เราแค่นี้
อืม
อะไรเงี้ยนะ แล้วอาชีพอีกหมื่นห้าก็ไม่ให้เราสักหลึง
อืม
เราสาก็ได้ฉีดพันเร่ง ลืมตายอ่ะ เคยต่อยมวยได้ฉีดสองหน
ต่อยใคร
หนแรกต่อยกับ กับ เอ่อ หนุมานเนี่ยชิงแชมป์ สี่ยกยังเป็นรองยกห้าโดนลืมตายแล้วต่อยนับเลย ต่อยหนุมานนับเลยได้แชมป์น่ะร้อยสองปอนด์อ่ะ
อาชีพเท่าไหร่
แล้วอีกหนหนึ่งต่อยกับใครได้ฉีดหมื่นหนึ่ง เร่งจนเป็นรองอ่ะเร่งจนแดกอ่ะอาชีพอ่ะก็ไม่ได้เหมือนกันเอออาชีพไม่เคยได้เลย
แพ้เหรอ
ชนะดิพี่พงษ์ก็รอคนเดียวอุบเงียบ
แต่เงินไม่ได้
ฮะได้แต่ค่าตัวเงินอาชีพไม่ได้ผมก็ทวงไงแล้วเงินผมไม่ไหนอ่ะอาชีพผมอ่ะกูเอ้ยอาชีพต้องให้มันไปแกไม่ให้อ่ะ
เขาหลอกเปล่า
ไม่ไม่ไม่เราก็ให้เลย
ไม่อาชีพแต่เขาหลอกเปล่า
ไม่รอไม่รอเขาเตรียมเรามาให้เลยต่อยเสร็จอ่ะเดินพอเดินลงจากเวทีมันนับปั๊บปั๊บส่งเลยพี่พงษ์ก็เก็บเข้ากระเป๋าไง
อ่า อ่า อ่า
โอ้สองหนได้ฉีดในชีวิตสองหมื่นห้าไม่เคยได้เห็นเงินสักหลึง
เยอะแล้วสมัยนั้นนะ
โอ้โห
ในชีวิตการชกมวย ฉันได้ไอ้อัดฉีดมือหนึ่งครั้งเดียวในชีวิตอ่ะ ต่อยกับไอ้แหลมเพชรสอบดินอ่ะ
อ๋อไอ้แหลมไอ้แหลมลูกลูกช่างออส
มวยพวยดำอ่ะเออ เออ
ลูกชายช่างออสนะหัวหน้าไอ้ดำแหละ
เออ ชนะน็อกมันทีนะไอ้ชนะคะแนนทีนึงอะที่
ไอ้แหลมเนี่ยมันเป็นน้องเมียหรือพี่เมียไอ้ดำไม่รู้
น้องน้อง
น้องเออน้องน้องเมียไอ้ดำนะไอ้ไอ้เพชรดำอ่ะ
อืม ยังคิดดูว่า ไฟนั้นมันเป็นเด็กอยู่นะ
ตอนนั้นเราอายุสิบเก้ายี่สิบนะ
เดิม
เออเป็น
เดิม
เดิมพัน
นักมวย
พันกับไอ้จักรวาล
เท่าไหร่นะ เดิมพันจักรวาลเกียรติศักดิ์เทวัน
เออ
เออจะมันจอมเดิมพันแห่งมหาสารคามเนาะวาปีปทุม
เออซะ
ข้างเท่าไหร่นะ
มันท้าเราด้วยนะ ข้างละเจ็ดแสน
ต่อยที่ไหน
แล้วลุมพินีอะรายการของธงชัยรายการใหญ่
แม่งเป็นครูมันเป็นครูจนเกษียณแล้วนี่
ไม่ใช่มันเป็นรอง การกีฬามวยของจังหวัด
ไม่ไม่เป็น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 ผู้เรียนเป็นครูด้วยไงเป็นครูมันเกษียณแล้ว
เคยต่อยกับมันไหม
ต่อยสองหน
ต่อยกับจักรวาลนะ
เออ
แพ้เป็นไง
ชนะครั้งแพ้ครั้ง
อาวุธแม่งแรงทุกลูกเลยนะ
สลับ เออมันเร็ว
วันนั้นน่ะมันดวงมันสู้ผมไม่ได้มันเป็นฝีเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
เอ้ยมันเป็น เออมันเป็นฝีขาซ้ายแล้วมันมวยขวา
มัน
เนี่ยมันมันเราก็ไม่รู้อะ ทีแรกมันท้าข้างละล้านแล้วตอนหลังมันเหลือข้างละเจ็ดแสนบวกปัญญาเข้ามาไง
เออ
เออแล้วผมเป็นคนเตะขาหน้าเตะพับในเก่งไง
อืม
ไอ้เราผมเตะผมไม่มียอมนะผมเตะปั้ง
เหมือนเหมือนเตะเหมือนเขี่ยขาหน้าเขานะ
เออแต่กี้
เตะแรงๆเลย
กี้เตะแรงเลย
อ่า
แล้วมันมันมันเป็นฝีตรงเนี้ยแล้วมันผ่าไง
อ๋อมันก็มันก็เตะเข้าพอดี
อ่าติดตัวโอ้เพี้ยวเต็มที่เลยเลือดไหลมาเป็นทางดำเมี่ยมเลยเลือดมันอ่ะเฮ้ยเลือดมันออกได้ไงวะโอ้เขาบอกมันไม่สบายมันถึงไม่กล้าเอาท้าเดิมพันแต่มันท้าข้างละล้านนะ
เออ
อ่า
พวกพอตะวันออกเขาเอานี่
อ่า
เออพวกตะวันออกตราดจันทร์ระยองนี่มาเล่นผมอ่ะเขาไอ้นี่ทางอีสานมาทั้งหมดเลยนะ คนแม่งแน่นเลย
มันเป็นผอมันเป็นครูเป็นผอแต่มันเกษียณ
เออ แล้วอาวุธแม่งแรงทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกนี่แรงไอ้จักรวาลเนี่ย
มันรุ่น มันรุ่นมันรุ่นเดียวกับชาตินะ
เออ ตอนนี้ก็ยกก็ยกผมก็เตะทีปี๊ดตอนนี้จากเลือดดำมาเป็นเลือดแดงไหล ขามันสั่นดิๆๆเลยนี่มันก็พะวงไง เราก็หลอกเตะหลอกเตะ เตะขวาปังเนี่ย มันก็หลงอ่ะมันหลงอ่ะแหละ
อืม
เออแล้วก็แดกขาดเลยคันเนี้ย
แพ้มันครั้งแพ้มันครั้งชนะครั้งก็
ตกก็จะแดก สามยกนี่โอ้โหแม่งออกมันเจ็บทุกลูกอ่ะ
มันก็แพ้แบบสูสีกันนั่นแหละชิงดำเนี่ยนะ
มวยนะ ที่ต่อยแล้วบอกอาวุธแรงที่สุดเลยนะ
อืม
ไอ้จักรวาลเนี่ย
อืมเออมันเตะแรง
โอ้โหหนักทุกลูกแล้วไอ้ยอดไอ้ยอดพลพงสิงห์ อย่างไอ้ดอกไม้ป่ามันตีแรงอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าอ่า
และไอ้สิงห์แดงตีแรงตีซ้ายแรงอย่างเดียวแต่ไอ้ไอ้เนี่ยมี
อ่าอ่า อืม
จักรวาลเกียรติเทวันผาดำลูกบางบ่อ
อ่าอ่า
อาวุธแรงทุกลูก
อืม
ออกลูกไหนก็เจ็บแล้วก็แล้วก็ยอดพลเนี่ยฝากฝากไตไว้ที่ปากไว้เนี่ยจนทุกวันเนี้ย
แต่ไม่ได้ต่อย อ่า
เนี่ยมันต่อยเป็นไตเลยเนี่ย
ใครใคร
ไอ้ยอดพลพงสิงห์
อ๋อ
เนี่ย ต่อยมันมันต่อยเป็นไตเลย
แต่ผาดำเราไม่ได้ต่อยเหมือนเหมือนมันก็ไม่ค่อยทันมันนะมันมาก่อน
โอ้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ไอ้นี่มันเนอะจับคอตีโอ้ยมันนี่ตีนะพอเราขยับจะเด้งมันขวัญฟุบ
เออ
หัวเนี่ยบวมเป็นมะนาวนี่เลยเนี่ยมันขวัญอ่ะ
แพ้ชนะ
พอไปชนะผมไม่กดกดมาก่อนนะพี่ชายผมอ่ะเขามีผ้ากระเจียดนะเขาใช้ดินดินเจ็ดป่าช้า
เออ ผาดำ อ่า
ตะปูเจ็ดป่าช้าผมไม่มันไม่เคยแตก
เออ เออ
เห็นไหม ตอนหลังแกเอามาเอาของพ่อแกเอามาให้ของลุงดิดอ่ะเอามาให้ผ้ากระเจียดอ่ะ เป็นหัวตะปูเจ็ดป่าช้าแล้วก็ดินเจ็ดป่าช้า
อื
แล้วยังอยู่ป่ะทุกวันยังอยู่ไหม
ย้วยมาดู ก็ก็ผมเริ่มมวยแกก็เอากลับไง
อ่า
เราเราถามแกแกบอกว่าจำไม่ได้แล้วไว้ไหนอะไรเงี้ย ก็ผม
ชาติก็ไม่เคยแตกเลยดิต่อยมวยเคยไหม
ตรงก่อนถ้ามีนั่นอ่ะ เคยเคยแตกสองคนนะข้างละสองเข็มนะ
เออ
แตกหัว
เนี่ย
ไอ้ผาดำอ่ะมันควันพลบเฮ้ยเราจับตีมันเนี้ย
พี่ก็แตก พี่ก็แตก อืม
พอจับตีมันมันแกล้งสอดนะพอมันสอดอันนี้มันควันวับเราวิ่งมันมันก้มทันนะขนาดก้มทันยังเป็นมะนาวอย่างนี้เลย ควันเฮ้ยมันจะจับตีเอ้ยมันให้ตีไว้เฮ้ยมันคอนอ่อนแล้วก็จับได้ใจเลย
มันหลอก
เออแม่งรอก็ดิแล้วมันแกล้งสอดเนี่ยมันเอียงสอดแล้วมันควันวับโอ้โห
เราเราต่อยมวยไม่เคยกลัว
ผมมันต่อยใครแม่งไอ้ฝนหลวงอะดูนะ สองหนแม่งเย็บไปลุ่มห้าสิบ ลุ่มห้าสิบเข็ม
ไอ้คนหลวงมันก็แน่นนะตีเข่าแม่ง
มันเคยต่อยมันไหม
ไม่ต่อย
โอ้ยต่อยมันเหนื่อยชิบหายอ่ะแล้วก็ไอ้ฟ้าคำรามอีก
เออใช่ เออฟังลำ
โคตรเหนื่อยถึงตัวตลอด
ฟังลำสองครั้ง และและและนายนายนายฟังลำยังไง
ล่ะเป็นไง สองหน
เออว่า
ชนะมันสองหนหนหลังโอ้โหแม่งตีตอนนี้แม่งเป็นตาแดงผมก็ยับยับต่อยตาแม่งแดงจับมันเป็นตาแดง
อ๋อ มันเป็นอย่างเงี้ยฟังลำ
เออ
ต่อยเราจะน็อกไม่น็อกจะน็อกเรานะทำมันจะน็อกไม่น็อกน็อก
เออ
แม่งเตะซ้ำเรากามเราเลยสิไหม
มันแม่งตี
แพ้น็อกแพ้น็อก
กระดูกแม่งแข็งชิบหายมันแก่อายุมันเยอะ
เออ หามันห้าร้อยมันเกิดห้าร้อยเองอืม
โอ้ เตะไปโอ้โหโคตรเจ็บโอ้โหกระดูกแข็งใช่ไหม
ไอ้ฟ้ากำลังมันเกิดห้าร้อยเองมันไม่
อ่า
มัน
อ๋อตอนก็มันแก่แล้วต้องสามปีกระดูกมันแข็ง
เออเออ
ลกตีแม่งตีเจ็บชิบหายขี้โคโอ้โหแม่งมันตีเขาเขามันเด้งปึ้งปึ้ง
เออ แม่งต่อยคนหลวงแม่ง
โอ้โหน่ะ